เกียนดาวเพราะว่าก้องไพเนี่ยเขาแพ้เกียนดาวมาไง
แต่ว่าสแกดำไม่เคยเจอนะ
สแกดำก็ชนะก้องไพไงเขาอยากเจอเหมือนกัน
ไม่เคยเจอนะ
เกียนดาวเดี๋ยวรอ
ชกที่นี่นะ PETCHYINDEE นะ
ก็รอดูเลยครับ
ดักเสียบก่อนเลยครับน้องบี ตีคืนครับเจนภพอ้าวนี่ครับเหน็บเน้นๆเหมือนกัน
เอาแล้วเอานี่ไงศอกมาตีเข่าไปงั้นแหละมวยแบบนี้นี่หลอกตีเพลินๆแล้วหาจังหวะสับสั้นๆใช่ไหมบังลี
ดูว่าวงในนี่เจนภพก็หลักเหลี่ยมแล้วก็ไล่แขนแทงได้หนักๆแรงๆเหมือนกัน
โอ้โอ้โอ้
น้องบีนี่ไม่สนนะครับอาศัยความใหญ่พยายามจะชนจะเบียดไปเรื่อย ขยับเข้าไปเอา เจนโอ้โห
โอ้ยดึงไม่พ้นแต่บวกศอกได้
นี่นะ ถ้าเต็มข้อนี้เป็นเรื่องเลยนะครับดอกนี้เอาละครับเจนภพยกนี้นี่ดูว่าออกมาเร่งเกมหนักๆแล้วนะครับทั้งหมัดทั้งศอกทั้งแข้งนี่ดูว่าทำได้ดีเลยครับ
โอ้ เอาสิสไตล์ของเจนภพก็แบบนี้อยู่แล้วครับ ไม่ชนะน็อกปิดเกมไม่ได้ตัวเองก็พลาดโดนเหมือนกันครับคุณเอก
ไม่มีพูดไม่มีจาแล้วนะครับยกนี้ครับ โอ้อุตลุดเลยครับจังหวะใส่กันแบบนี้ครับ เด้งเข้าไปครับน้องบีก็พยายามยกขึ้นมาขวางเอาไว้ครับ
ดูครับหนักๆแรงๆออกแบบนี้ดูตามภาพดูตามหน้าจอเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าโอ้โหต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากทั้งคู่ครับเพราะแต่ละดอกที่ออกนี่เสียงดังฟังชัดแล้วก็หนักแน่นมากเลย
ชัดเจนทราบแล้วเปลี่ยนครับชัดเจนทราบแล้วเปลี่ยนครับ ในครับเข็นมาต่างคนต่างเสียบต่างยัดเข้าไปครับ
ดูว่า3ยกนี้นะครับจนถึงยกนี้นี่เกมก็ยังคู่ขี้สูสีนะครับยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันชัดเจน
โอ้ซ้าย ซ้ายโอ้
แต่ดูว่าเจนภพเริ่มจะเดินออกแข้งได้สวยๆน้องบีนี่เดินมา2ยกยกนี้ต้องออกมาชกในเกมตั้งรับเลยครับ
โอ้ยศอกเอา แม่จังหวะฉับฉวยนี่น้องบีมีความเร็วครับทำต่อเนื่องแล้วก็ดูครับ
แตกไหมเมื่อกี้แตกไหม
ไม่รู้สิยังเห็นไม่ชัด
ขอดูหน้าผากหนะครับ
โอ้โหแต่สับน่ากลัวมากเดี๋ยวดูครับโดนไม่โดน
ไม่แตกไม่แตก
ไม่แตกแสดงว่าไม่โดนครับ เดี๋ยวดูขอบคุณครับทีมงานพี่ต่อที่พยายามซูมให้เห็นเอาดูก่อนขวางหน้าเอานวมอุดจมูกอุดได้ไหมตีกันไปก่อนครับแปะกันไปไม่ยอมแล้วครับความแข็งแกร่งอยู่ไหนเหลี่ยมเป็นของใครเลื้อยเลื้อยแล้วตีครับเจนภพตีคืนเสียบคืนน้องบีอ้าวยังไงครับแม่พอแทงคาแบบนี้ก็ดูดีขึ้นมาแล้วครับบังลี
คู่นี้ใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้เลยแหละครับเพราะว่าอาวุธมวยนี่โอ้โหดูว่าคล้ายกันเลยนะครับมาถึงตอนนี้
ไอ้
ทั้งนอกทั้งในเอา
เสียบ
วงในก็อยู่ที่ว่าใครจะจับได้ดีกว่าโอ้โหแต่จังหวะจับแล้วก็กระทุ้งเม็ดนี้นี่สวยเลยนะครับ
โอ้
เจนภพ น้องบีก็พยายามจะไล่แขนโอ้โหโดนเข้าไป
อ๋อ โอ้โห
เริ่มจะหันเหรียญขวางมองนาฬิกาเหมือนกันเลยครับโดนเข้าไปชุดนี้ครับ
เดี๋ยวดูให้เหลือ18วิ ได้ยินไหม18วิเอ้าลุยต่อ โอ้โหดูครับ ปลายยกที่3ครับยังห้ามกันไม่หยุดครับใส่กันแบบกะเอาให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยครับโอ้โห หนักๆแรงๆไม่ได้กลัวใครจะทนไม่ได้แล้วครับกลัวใครจะหมดก่อนแล้วครับ ลุยกันต่อ
ลงรันฟันตูกันต่อครับวงในครับ
กำลังดูอยู่ว่าใครจะฟันก่อนเนี่ยจังหวะเสียบแบบเนี้ย ดูดีๆเฮ้อ ไล่แขนเพลินๆยกเสียบเพลินๆเดี๋ยวมีสองงัดมาละคุณเอก
จับในกระเด้งดีว่ะจังหวะมัดของเจนภพอะครับน้องบีก็ตีคืนครับเจนภพตีมาน้องบีเด้งเจนภพบิดมาแล้วนี่ครับพยายามเหน็บเข่าซ้ายคืนไปแล้วครับ
โอ้
พยายามต่อยนำเข้าไปก่อนครับน้องบีหมัดซ้าย
เดือด โอ้ย โอ้โห
ทุบได้ทุบเลยเอาเจอศอกคืนเหมือนกัน
จังหวะต่อยดูเหมือนช้าแต่พอโดนเป้าแล้วมันเสียงดังแน่นดีเหลือเกิน ได้ลุ้นได้เสียวแล้วครับว่า ย้ำกันอีกครั้งนะครับรายการมวยนัดยิ่งใหญ่ครับประเดิมปีใหม่เนี่ย13
ดู
กุมภาพันธ์ครับวัดป่าวังน้ำเย็นมหาสารคามครับ PETCHYINDEE สัญจร
เอาละครับมาดูคู่นี้ดีกว่านะครับบนเวทีเกมก็ยังเบียดกันเร้าใจนะครับน้องบีนี่ก็พยายามจะฮึดเต็มที่ เจนภพนะครับก็ไล่แขนแล้วก็แทงสู้วงในโอ้โห
โอ้ย
แข้งขวา2เม็ดนี้เอา
แข้งโอ้โห
ดูว่าทำได้ดีแต่ว่าโดนนะครับจะไม่สนแล้วครับพยายามจะเบียดอาศัยความใหญ่บูเข้าไปเรื่อยนะครับ
โอ้โดน
น้องบีแกพยายามเนี่ยครับ
เอาจิ้มท้องเอาโอ้ยโอ้ยช็อตหรือเปล่า ยังคุณเอกไปสิอย่าช็อตแทนนักมวย
มีลูกดื้อมีลูกแบบว่าแหม มาแบบไม่บอกไม่กล่าวเหมือนกันเลยครับเอาโดนดักเสียบครับต้องถอยตั้งหลักเหมือนกันแล้วครับ
โอ้โห
วงในเสียบซ้ายยัดเข้าไปครับเจนภพ
เดือดจริงๆครับนี่เป็นการพากย์มวยนัดแรกของปีสำหรับผมเลยนะบังลี
เจ็บคอไหมอ่ะ
โคตรมันครับ4คู่ตรงนี้ครับมันจริงๆครับนี่แหละครับมวยมันสนั่นเมืองโดยทีมงาน PETCHYINDEE ของดีแบบนี้นี่มีเสิร์ฟให้ดูกันทั้งปีแล้วครับ
ดูว่าเจนภพนี่จะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับชกในเกมตั้งรับ มีชิงจังหวะออกแข้งโอ้โห
อย่าเพิ่งมั่นใจสิบังลี
วงใน นี่แหละครับเรี่ยวแรงดูจะอ่อนไปแล้วนะครับตอนนี้แต่ก็ยังพยายามจะฮึดอยู่
เอา
น้องบี เจนภพเห็นช่องหรือเปล่านะครับขยับขยับแล้วออกแข้งขวานี่แต่ว่าน้องบีมาชิงเดินตอนนี้โอ้ยเบียดเข้าไป ดูช้าไปเลยครับ
ช้าไปแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ทันครับน้องบีส่งสัญญาณให้ครับว่าผมยังไม่ยอมครับพยายามไล่มาเบียดมาตรงนี้ครับแม่มวยแบบนี้พักหายใจฟืดๆสัก3 วิฟื้นครับคุณเอก
ไม่ยอมอยู่แล้วละครับพายยี่ห้อของน้องบีครับ ก็พยายามทำไปเรื่อยครับ แต่ว่าช้าลงเห็นเลยครับ
ช้าไปนะแบตอ่อนหรือเปล่าต้องเสียบปลั๊กไฟเติมไฟหน่อยโอ้ยเดี๋ยวเจนภพ มือตกไม่ได้นะปล่อยมือปล่อยแฮนด์ไม่ได้นะ โอ้น้องบีลูกหนักยังมีเอา แม่เชื่อว่าชกแบบนี้หลายคนยังช่วยลุ้นช่วยเชียร์ครับอีก3 นาทีเดี๋ยวกลับมา
ชกในเกมตั้งรับไปแล้วก็มีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้
โอ้ จิ้มท้อง
นี่นะครับโอ้ลำตัวเริ่มจะจิ้มลำตัวแรงๆเหมือนกันครับน้องบี
เวลายังพอมีนะครับน้องบีเชื่อว่าเนี่ยครับเดินเข้าไปครับยังไม่ยอมครับ เจนภพก็ดักแทง จับไว้ก่อนครับสอดในไว้ไล่แขนไว้จับให้ได้เปรียบเก็บอาวุธคู่ต่อสู้เอาไว้ครับ
อ่ะ ขยับเบียดลุยโอ้ดักแทง ได้ไหมน้องบีพยายามจะเข้าไป อย่างที่บังลีบอกครับต้องหมัดต้องศอกเท่านั้นแหละครับถ้าตีก็ตียันมวยมันวันศุกร์หรือว่าตียัน PETCHYINDEE สัญจร13 กุมภาไม่น่าจะมาครับคุณเอก
ครับ เอา
ผมว่าจะเดินตีเข่าก็นู่นแหละครับเบอร์ถึงสงกรานต์แล้วครับ
โอ้ยไกลกับผมอีก
ต้องมีหมัดมีศอกอย่างที่บอกแล้วนะครับ ดูว่ามั่นใจเหลือเกินแล้วนะครับเจนภพนี่คุมเกมได้หมดทีมงานฝ่ายแดงนะครับก็สั่งเดินต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วนะครับแต่ว่าเรี่ยวแรงมันลดน้อยลงไปพอเข้าในนี่เจนภพก็ปล้ำรัดเผาเวลาไปเรื่อยเลยครับ
น้องบีบอกผมพยายามแล้วครับผมพยายามจะเดินต่อยอย่างที่บอกนั่นแหละครับเนี่ยครับต่อยได้ทีสองทีเขากอดเขาล็อกครับทำให้ผมต้องสู้ในครับ ดูครับแม่มันอึดอัดครับบอกไม่ถูกแต่ต้องชื่นชมครับน้องบีเองยังพยายามครับ เหลือบมองทีมงานว่าจะเอายังไงดีแล้วลุยต่อครับคุณเอก
นี่ครับหมัดครับพยายามต่อยเข้าไปแล้วครับน้องบี นาทีกว่าๆครับ เจนภพยกกำปั้นขอสงบศึกน้องบีไม่ยอมเดินเข้าไปต่อยหมัด นี่ครับพยายามต่อยท้องต่อยลำตัวเข้าไปนะครับน้องบีครับ ใจยังสู้ครับแต่เร็วแรงครับ นับถอยหลังแล้วนะครับรอเวลา สุดท้ายท้ายสุดไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ คงจะยิ้มดูการถ่ายทอดสดอยู่แล้วครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สำราญสุขแสวงครับหรือว่าพี่สำราญเดชสอดันชัยครับ ชื่นชมกับลูกศิษย์ ของตัวเองครับวันนี้ทำผลงานได้ดีครับนักชกมุมน้ำเงินครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับก็เป็นเจนภพ ม.ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับเอาชนะคะแนนน้องบี ส่งท้ายค่ำคืนนี้ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณและสวัสดีครับ